ฉีดไหมน้ำแล้วตาบอดเกิดจากอะไร ผิดที่ตัวยาหรือว่าผิดที่เทคนิค จริงๆ การทำทุกหัตถการบนใบหน้ามีความเสี่ยงที่จะทำให้ตาบอดอยู่แล้ว แม้กระทั่งฉีดโบท็อกก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ตาบอดได้ และยิ่งฟิลเลอร์ไม่ต้องพูดถึงเลย ตาบอดแน่ๆ ถ้าเข้าเส้นเลือด ไหมน้ำก็เช่นกันค่ะ เหมือนในเคสนี้ ไหมน้ำคืออะไร ไหมน้ำมันก็คือผงเล็กๆ ที่เราใส่เข้าไปในหน้าเรา เพื่อให้ร่างกายเราเก็บกินแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมา พอมันเป็นผงการที่จะฉีดเข้าไปในหน้าได้ มันก็ต้องผสมน้ำก่อน มันถึงจะฉีดได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนการผสมก็สำคัญ ถ้าเราผสมตัวยาข้นมากๆ มันก็มีความเสี่ยงที่ยาที่มันข้นๆเนี่ยเข้าไปเส้นเลือด แล้วก็จะไปอุดตันเส้นเลือด ถ้าเราผสมยาจางมากๆ คนไข้ก็จะได้รับน้ำเกลือเข้าไปในหน้าเยอะเกินไป ก็จะทำให้หน้าบวมจากน้ำเกลือได้ ถ้าเราผสมยาดี แต่เราเขย่าตัวยาไม่ดี ตัวยามันกองเกาะกันเป็นก้อน ไอ้ตรงที่เป็นก้อนฉีดเข้าไปในหน้า ถ้าไปเข้าเส้นเลือดก็มีโอกาสตันได้ แต่ถ้ามันไม่เข้าเส้นเลือด ไอ้ก้อนของตัวยานะคะ พอมันเข้าไปอยู่ในหน้า มันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเยอะๆ ก็จะเกิดการสร้างคอลลาเจนที่เป็นก้อนๆ หรือว่าภาวะก้อน nodule หรือว่า granuloma ได้ และถ้าเราผสมยาข้น ปล่อยยาเป็นก้อน ฉีดยาผิดชั้นเข้าเส้นเลือดอีก ทำให้คนไข้ตาบอดฉับพลันคาเตียงได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการฉีดไหมน้ำเนี่ยมันเลยค่อนข้างฉีดยาก ยาก็ผสมยาก การฉีดก็ยาก การกระจายตัวยาก็ยาก จะกระจายตัวยายังไงให้เนียนเท่าๆกันทั้งหน้า โดยไม่เกิดภาวะ nodule หรือว่า granuloma ถ้าฉีดถูกชั้นค่อยๆฉีดใจเย็นๆ ความเสี่ยงในการเข้าเส้นเลือดก็จะน้อย โอกาสยากองกันเป็นก้อนๆก็จะยิ่งน้อยลงเข้าไปอีกค่ะ หมอไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนที่ฉีดไหมน้ำเก่งนะคะ แต่ว่าหมอเป็นคนที่ฉีดไหมน้ำเยอะ และหมอก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มือเบาใจเย็นค่อยๆทำ รู้ว่าควรฉีดชั้นไหน ควรปล่อยยาชั้นไหน ปล่อยยายังไงไม่ให้กองแค่นั้น แต่ทุกหัตถการมีความเสี่ยงค่ะ ไม่มีอะไรปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับคนไข้ว่าเราจะไว้ใจให้คุณหมอคนไหนเป็นคนฉีดหน้าเราเท่านั้น